นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอวังโพธิสัตโต จะมัทธีจะสัมโมทมานา สักกะทัตถิเย อัสสเมวะสิงสุ ชูชะโกปิ กุมาเร คะเหตวา สัตถีโยชนะมัคคัง ปฏิปัชชิงติ ณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้รับประทานวิสัชนา พระสัทธรรมเทศนาในเวสสันดรชาดก มหาราชกัณฑ์ที่ สิบเอ็ด สืบอนุสนธิเทศนาต่อไป เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ดำเนินความตามกระแสวาระพระบาลีดังต่อไปนี้ โพธิสัตโตจะมัทธีจะสัมโมทมานา ฝ่ายกษัตริย์ทั้งสองพระองค์ คือพระเวสสันดรโพธิสัตว์เจ้า และนางพญามัทรี ทรงชื่นชมทานบารมี ประทับยับยั้งอยู่ในอาสม บทที่ท้าวโกสีทรงประทานให้ ชูชะโกปิ ฝ่ายว่าชูชกพราหมณ์ ก็พาสองกุมารรีบเร่งเดินทางไปจนล่วงมรรคาได้หกสิบโยชน์โดยคณนา ครั้งนั้นเทพเจ้าในราวป่าก็มากระทำการอภิบาล รักษาสองกุมารให้ปลอดภัย เมื่อพระสุริยาอัสดงคตแล้ว ชูชกพราหมณ์ผูกสองกุมารไว้กับตอไม้มิให้หนี ให้บรรทมเหนือพื้นปฐพีน่าเวทนา ส่วนตัวของชูชกนั้น ปีนขึ้นไปนอนบนคาคบไม้ เพราะกลัวสัตว์ร้ายจะเบียดเบียน ขณะเมื่อชูชกพราหมณ์ขึ้นไปนอนหลับแล้ว เทพบุตรตนหนึ่งก็นิรมิตเพศเป็นพระเวสสันดรราชฤาษี และเทพธิดาพระองค์หนึ่ง ก็นิรมิตเพศเป็นพระนางมัทรี มาแก้สองกุมารออกจากกอไม้ ให้บริโภคทิพยโภชนาหาร ประดับประดาตกแต่งกาย แล้วให้บรรทมเหนือทิพยไสยาสน์ ซึ่งมีสัมผัสอันอ่อนนุ่ม ครั้นถึงเวลาจวนสว่าง เทพเจ้าทั้งสองพระองค์ก็ให้สองกุมารบรรทมอยู่โดยอาการที่ชูชกพราหมณ์ผูกไว้ สองกุมารก็ปราศจากภัยอันตรายด้วยความอนุเคราะห์แห่งเทพยดา ฝ่ายชูชกชราตั้งใจจะพาสองกุมารไปสู่กรุงกลิงคราช แต่ด้วยเทพเจ้าเข้าดลใจจึงดลบันดาลให้ชูชกพราหมณ์ เดินผิดทางไปจนตราบเท่าถึงเชตุดรราชธานี ตังทิวสังปจูสกาเล สัญชโย ในวันเมื่อชูชกพราหมณ์พาสองกุมารมาถึงพระพาราเชตุดรนั้น ในเวลาปัจจุสมัยสมเด็จพระเจ้ากรุงสัญชัย ผู้พระอัยกา ก็ทรงพระสุบินนิมิตผิดประหลาดว่าขณะเมื่อพระองค์ทรงเสด็จประทับนั่งอยู่ในศาลาที่วินิจฉัยคดี ยังมีบุรุษผู้หนึ่งรูปร่างดำมาเมื่อมหึมา ถือดอกปทุมตรงเข้ามาถวายไว้ในพระหัตถ์ พระองค์ทรงรับ แล้วก็ประดับไว้ที่พระกรทั้งสอง ละอองเกสรแห่งดอกประทุมนั้นได้ตกลงตรงพระทรวงของพระองค์ พระสุบินนิมิตได้เพียงเท่านี้ ก็ตื่นจากพระบรรทม จึงเสด็จออกสู่ท้องพระโรงแต่เช้า ตรัสเล่าความฝันให้โหรทำนาย โหรทั้งหลายก็ทำนายว่าพระญาติพระวงศ์ที่พลัดพรากจากกันไป จะได้กลับมาประสบพบกัน ขณะนั้นพอเทพเจ้าดลใจให้ชูชกพราหมณ์พาสองกุมารเข้ามาสู่ที่ใกล้ท้องพระโรง เมื่อพระองค์ได้ทอดพระเนตรเห็นแต่ไกล ก็ตรัสชมเชยว่าสองกุมารนั้นงดงามหนักหนา ท่าทางกิริยาคล้ายแม่กัณหาพ่อชาลี แล้วก็รีบรับสั่งอมาตย์ให้ไปพาพราหมณ์และสองกุมารเข้ามาสู่ที่เฝ้า แล้วพระองค์ก็ตรัสถามชูชกพราหมณ์เป็นบาทพระคาถาว่า กุโตนุภารราชะอิเมอาเนสิชาระเก อัชฌัตรัตถมนุปปัตโต กูโตอาคัจฉสิพรัมมณะ ดังนี้แปลความว่า ดูก่อนพราหมณ์ภารทวาชโคตร ท่านพาสองกุมารนี้มาจากประเทศที่ใด ไกลหรือใกล้สักกี่วัน จึงมาถึงแว่นแคว้นของเราณบัดนี้ ฝ่ายชูชกก็กราบทูลว่าอันสองกุมารนี้พระเวสสันดรราชฤาษีพระราชทานมา ข้าพเจ้ารอนแรมสิ้นสิบห้าวันพอดี สมเด็จพระเจ้ากรุงศรีพี จึงตรัสซักต่อไปว่า ดูก่อนพราหมณ์ เราจะเชื่อถ้อยคำของท่านกระไรได้ เพราะว่าใครเลยจะมีศรัทธาถึงแก่กล้าสละลูกให้เป็นทาน เรานี้ยังไม่เคยเห็นมีปรากฏเลย ชูชโกปิฝ่ายชูชกพราหมณ์ เมื่อจะทูลความให้พระองค์ทรงเชื่อถือ จึงได้ทูลเป็นพระคาถาว่า โยยาจตังปฏิฐาสิ ภูตานังธรณีริวะ โสเมเวสสันตโร ราชาปุตเตทาสิ วะเนวะสัง ดังนี้เป็นต้น แปลความว่าข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐ พระเวสสันดรนั้น ย่อมเป็นที่พึ่งของยาจกทั้งหลาย อุปมาเหมือนพืชพันธุ์เป็นที่พึ่งของเหล่าสัตว์ทั้งหลายฉะนั้น พระองค์แม้เสด็จประทับอยู่ในท่ามกลางป่า ก็ยังมีพระราชศรัทธาทรงบริจาคพระโอรสพระธิดาให้เป็นทานแก่ข้าพระพุทธเจ้า อนึ่งเล่าพระองค์ย่อมเป็นที่พึ่งที่อาศัยของเหล่ายาจกทั้งหลาย ประดุจดังว่ามหาสมุทรเป็นที่รวมแห่งน้ำฉะนั้น ตังสุตวาอามัจจา เมื่ออมาตย์ทั้งหลายที่เฝ้าอยู่หน้าพระที่นั่งได้สดับคำชูชกกราบทูลดังนั้น ก็พากันติเตียนพระเวสสันดรว่า พระเวสสันดรนี้น้ำพระทัยช่างกระไรเลย แม้แต่พระโอรสและพระธิดาก็ยังทรงบริจาคทาน ช่างไม่มีความอาลัยกรุณาสงสาร ฝ่ายพระชาลีราชกุมาร เมื่อได้ทรงสดับคำติเตียนพระราชบิดา จึงกราบทูลพระอัยกาว่า พระพุทธเจ้าค่ะ บัดนี้พระบิดาตกยาก มิได้มีข้าทาสหญิงชายช้างม้าราชรถ และทรัพย์สมบัติทั้งหลาย เหมือนเมื่ออย่างกาลก่อนๆ เพราะฉะนั้นพระบิดาจึงบริจาคข้าพระพุทธเจ้าทั้งสองให้เป็นทาน สมเด็จพระเจ้ากรุงสัญชัยจึงตรัสปลอบพระเจ้าหลานว่า ดูก่อนพ่อชาลี เราทั้งหลายจะได้ติเตียนทานบารมีแห่งพระบิดาของเจ้านั้นหาไม่ได้ เราทั้งหลายชื่นชมยินดีด้วยทานบารมีนั้น ดูก่อนพ่อชาลี เมื่อบิดาเจ้าให้เจ้าทั้งสองแก่พราหมณ์มา บิดาเจ้ายังมีหัวใจเป็นอุเบกขา หรือโศกเศร้าเป็นประการใด พระชาลีก็ทูลเนื้อความถวายดุจวิสัชนามาแล้วในหนหลัง อัฏฐสัญชโย เมื่อสมเด็จพระเจ้ากรุงสัญชัยทอดพระเนตรเห็นสองกุมารประทับนั่งไม่ห่างไกลจากชูชกพราหมณ์ จึงตรัสว่าดูก่อนพ่อชาลีแม่กัณหา เมื่อก่อนเจ้าทั้งสองเคยขึ้นนั่งบนตักของอัยกา บัดนี้ไฉนเจ้าจึงนั่งอยู่ห่างไกล พระชาลีราชกุมารจึงกราบทูลว่าบัดนี้ข้าพระบาททั้งสอง ยังเป็นทาสของพราหมณ์ เพราะฉะนั้นจึงนั่งอยู่ห่างไกลพระอัยกา พระเจ้ากรุงสัญชัยจึงตรัสว่าดูก่อนพ่อชาลี เจ้าอย่าได้กล่าวดังนี้เลย เสียดแทงหัวใจของอัยกานัก อัยกาจะไม่ปล่อยให้เจ้าเป็นทาสต่อไป บิดาเจ้าได้คาดว่าตีราคาเจ้าทั้งสองไว้เท่าไร จงบอกอัยกา พระชาลีก็กราบทูลมูลค่าตามที่พระเวสสันดรทรงกำหนดไว้ทุกประการ เมื่อพระเจ้ากรุงสัญชัยได้ทรงสดับดังนั้น ก็ตรัสสั่งอมาตย์ให้ไปนำเอาทรัพย์มาพระราชทานแก่ชูชกพราหมณ์ เป็นการไถ่สองกุมารครบจำนวนตามที่พระเวสสันดรได้ทรงคาดค่าไว้ และทรงพระราชทานปราสาทเจ็ดชั้นให้เป็นรางวัลพิเศษแก่พราหมณ์อีก ชูชกพราหมณ์เมื่อได้รับพระราชทานรางวัลแล้ว ก็เป็นผู้มีบริวารยศมาก จึงขึ้นสู่มหาปราสาท แล้วบริโภคโภชนาหารอันมีรสอร่อยเลิศมีประการต่างๆ แล้วก็เสวยสุขสำราญอยู่ในปราสาทนั้น ทเวขัตติยาปางเมื่อกษัตริย์ทั้งสองพระองค์ทรงไถ่พระเจ้าหลานทั้งสองให้เป็นไทยแล้ว พระอัยกาก็ทรงอุ้มพ่อชาลี พระอัยกีก็ทรงอุ้มแก้วกัณหา แล้วพาขึ้นสู่ปางปราสาท ให้ทรงชำระสะสงคงคาประดับประดาพระองค์ด้วยเครื่องทรงอันวิจิตร แล้วพระชาลีก็ประทับนั่งบนตักพระอัยกา แก้วกัณหาก็นั่งตักพระอัยกี ลำดับนั้น พระเจ้ากรุงสีพีจึงตรัสถามพระชาลีเป็นบาทพระคาถาว่า กัจจิ อุโภ อโรคาเต ชาลีมาตาปิตาตวะ กัจจิ อุเชนะยาเป็นติ กัจจิมูลพลาพหู ดังนี้เป็นต้นแปลความว่า ดูก่อนพ่อชาลี มารดาบิดาของเจ้ายังหาโรคเบียดเบียนมิได้ เป็นสุขสบายอยู่หรือ ผลาผลไม้ในราวป่ายังมีพอแสวงหาเป็นอาหารอยู่หรือ ทั้งเหลือบบุ้งร่านริ้นและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลาย ตลอดจนมฤคราชไม่มีมาราวีบ้างหรือประการใด ตังสุตวาชาลีกุมาโร เมื่อพระชาลีราชกุมารได้ทรงสดับสารที่พระอัยกาตรัสถาม จึงกราบทูลว่าพระพุทธเจ้าค่ะ พระมารดาบิดาของข้าพระพุทธเจ้านั้น หาอันตรายด้วยโรคภัยและมฤคร้ายมิได้ มูลพลาหารทั้งหลายก็พอเลี้ยงอัตภาพ ลำบากอยู่แต่พระมารดา พอรุ่งเช้าก็เสด็จเข้าสู่ป่าแสวงหาผลาผลไม้ กลับมาต่อเวลาเย็นกว่าจะได้บริโภคก็ต่อเมื่อราตรีจนพระวรกายของพระแม่เจ้ามัทรีนั้นซูบผอม พระแม่เจ้าทรงกระหมวดมมพระเกศาเป็นตาปิสินี นมัสการกองอัคคีอย่างพระบิดา พระชาลีทูลความลำบากถวายพระอัยกาดังนี้แล้ว เมื่อจะทูลเตือนให้ไปรับพระบิดามารดา จึงทูลความเป็นบาทพระคาถาว่า ปุตตา ปิยา มนุสสานัง โลกัสมิง อุปัชชิสุง นะหินูนัมหากัง อัยยกัสสะ ปุตเตเสนโห อชายถะ ดังนี้แปลความว่า ข้าแต่สมเด็จพระอัยกา บรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาในโลกนี้ สิ่งอื่นที่จะเป็นที่รักยิ่งเสมอด้วยบุตรย่อมไม่มีเลย แต่น้ำพระทัยของพระอัยกาเจ้านี้ ดูเหมือนมิได้ทรงสิเนหาอาลัยในพระราชบุตรของพระองค์เลย พระพุทธเจ้าค่ะ ตโตราชา ลำดับนั้น สมเด็จพระเจ้ากรุงสัญชัย เมื่อจะทรงแสดงความรู้สึกสำนึกถึงความพลั้งพลาดของพระองค์ จึงตรัสเป็นบาทพระคาถาว่า ทุกกะตัจจะ หิโนโปตะ ภูนะหัจจังกตังมยา โยหังสิวีนัง วจนาปัปพาเชสิง อทูสกัง ดังนี้ แปลความว่า ดูก่อนพ่อชาลี อัยกานี้เป็นผู้ผิด ได้กระทำความเสื่อมเสียไว้ไม่เข้าที เพราะอัยกาเชื่อถ้อยคำของประชาชนชาวสีพี จึงได้ขับพ่อของเจ้าผู้หาความผิดมิได้จากพารา ดูก่อนพ่อชาลี ต่อแต่นี้ทรัพย์สมบัติ สิ่งใดแต่บันดาลมีในศรีวิรัต เราขอมอบเวรราชสมบัติแก่เจ้าเวสสันดร ขอให้พ่อชาลีจงเร่งไปอัญเชิญบิดาของเจ้าเข้ามาในบัดนี้ ชาลีกุมาโร ฝ่ายพระชาลีราชกุมารจึงกราบทูลพระอัยกาว่า พระพุทธเจ้าค่ะ ถ้าให้ข้าพระพุทธเจ้าออกไปที่ไหนพระราชบิดาจะเชื่อฟัง คงจะไม่เสด็จมา ขอพระอัยกาเสด็จไปเอง แล้วทรงอภิเษกให้ครอบครองราชสมบัตินั่นแหละจึงจะเป็นการสมควร ตโตเสนาปฏิราชา ลำดับนั้น สมเด็จพระเจ้ากรุงสัญชัยจึงผินพระพักตร์มาตรัสสั่งเสนาบดีให้ตระเตรียมจตุรงคโยธีทั้งสี่เหล่า คือพลช้าง พลม้า พลรถ พลเดินเท้า ให้เสร็จภายในเจ็ดวัน และให้ประกาศแก่ชาวพระนครทั้งหลายว่า ใครประสงค์จะติดตามไปรับเสด็จพระเวสสันดร ก็ให้ตามไปได้ดังปรารถนา เมื่อจัดเหล่าโยธาสำเร็จแล้ว ก็มีพระบัญชาให้ตกแต่งมรรคาตั้งแต่กรุงเชตุดรจนกระทั่งถึงเขาวงกตคีรี ให้กว้างได้แปดอุสุภะโดยประมาณ รับสั่งให้จัดมีมหรสพเล่นรับเสด็จทุกระยะทาง เหล่าโยธาก็พากันตกแต่งมรรคาสำเร็จเรียบร้อยพร้อมเพรียงในกำหนดเจ็ดวันตามพระราชบัญชา เอวัง ราชา ปางเมื่อสมเด็จพระเจ้ากรุงสัญชัย รับสั่งให้เตรียมโยธาและให้ตกแต่งมรรคาอยู่ดังนี้ ชูชโกปิฝ่ายชูชกพราหมณ์เมื่อบริโภคอาหารมากเกินประมาณ มิสามารถจะยังไฟธาตุให้ย่อยได้ ก็กระทำการกิริยาตาย พระเจ้ากรุงสัญชัยก็รับสั่งให้กระทำสรีระฌาปนกิจสำเร็จแล้ว จึงมีรับสั่งให้ประกาศหาญาติจะรับมรดกไป เมื่อหาญาติผู้จะรับมรดกมิได้ สมบัติของพราหมณ์ก็ตกเป็นของหลวงหมดทั้งสิ้นตามโบราณราชประเพณี สัตตเมทิวเส ครั้นถึงวันคำรบเจ็ด เหล่าเสนาสิบสองอักโขภิณี ก็เตรียมไว้พร้อมเพรียงตามพระราชบัญชา จึงสมเด็จพระเจ้ากรุงสัญชัยพร้อมด้วยยศบริวาร ก็เสด็จจากนครหลวงคมนาการออกจากราชธานีโดยมีพระชาลีราชกุมารเป็นมัคคุเทศก์ผู้แสดงนำทาง ตะมัตถัง ปกาเสนโต สัตถา อาหะ อรรถอันใดซึ่งยังมิได้ปรากฏสมเด็จพระบรมศาสดาศรีสุคตทศพลญาณ เมื่อจะทรงแสดงอรรถอันนั้นให้ปรากฏแจ้งชัด จึงมีพระพุทธดำรัสตรัสว่า สาเสนามหตีอาสิ อุยยุตตา สิวิภาหินี ชารินา มัคคณาเยนะ วังกัง ปายาสิปัพพัตตัง โกญจัง นะทติ มาตังโค กัญชโล สันทิหายโน กัจฉายะ พัชมานายะ โกญจัง นะทติ วารโน ดังนี้เป็นต้นแปลความพระพุทธนิพนธ์ภาษิตนี้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จตุรงคโยธาทั้งสี่เหล่า ซึ่งเป็นเสนาของพระเจ้ากรุงสัญชัย อันเสด็จ ยาตราออกจากพาลา ณ กาลครั้งนั้น มีประมาณมากหนักหนา คณนาได้ถึงสิบสองอักโขภิณี มีพระชาลีเป็นมัคคุเทศก์ ก็เสด็จนำเป็นทัพหน้า มีพระอัยกาเป็นทัพหลวงเสด็จตามหลัง พากันเสด็จลุล่วงเข้าไป สู่แนวพนาภัย เมื่อจะเสด็จ ไปยังเขาวงกตคีรี อันเป็นที่ประทับบำเพ็ญพรตแห่งพระเวสสันดรราชฤาษี พญากุญชรหัสดีปัจจยนาคตัวประเสริฐ อันเกิดมาคู่สร้างพระโพธิญาณ ที่พราหมณ์ทั้งแปดรับพระราชทานไปสู่เมืองกลิงคราช จนเป็นเหตุให้ชาวพระนครสีพีขับไล่พระองค์ออกจาก พระพารานั้น ครั้นฝนฟ้าใน นครกลิงคราชบริบูรณ์ดีแล้ว ชาวกลิงคราชก็ถวายคืนพญาหัสดีแก่พระเจ้ากรุงสัญชัย มีรูปร่างใหญ่สมบูรณ์ด้วยกำลัง นานได้ถึงหกสิบปี กำลังจึงจะลดถอย เมื่อนายหัตถาจารย์ ตกแต่งประดับประดาก็รู้ว่าจะได้ประสบพบเห็นซึ่งพระเวสสันดรเจ้านายของตน จึง คำรนร้องก้อง โกญจนาทสนั่นทั้งพาลา เพื่อแสดงความยินดีและตักเตือนชาวพระนครสีพีให้เตรียมตัวติดตามไปรับเสด็จ ทั้งพลช้าง พลม้า และพลเดินเท้า ต่างก็เปล่งเสียงแสดงความยินดีเอิกเกริกลั่นป่าโกลาหล ครั้งนั้น กษัตริย์ทั้งสี่พระองค์ก็ทรงกีฑาทัพเสด็จเลยล่วงเข้าป่าใหญ่ ทรงชมเชยพนาภัยตลอดมรรคา เสด็จมาจนล่วงหนทางได้สิบหกโยชน์ พระเวสสันดรราชฤาษีประทับอยู่ในสถานที่ใด พระชาลีราชกุมารก็เสด็จนำไปสู่ในประเทศที่นั่นด้วยประการฉะนี้ อาตมาภาพรับประทานวิสัชนา พระธรรมเทศนาพอสมควรแก่เวลา เวสสันดรชาดกมหาราชกัณฑ์ที่สิบเอ็ด หกสิบเก้า พระคาถา